มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อดห่วงไม่ไหว ริวอาทิตย์โพสต์ภาพร้องไห้ขอลาก่อน จากเรื่องราวของอดีตนักแสดงดังริวอาทิตย์ในวัย สี่สิบห้า ปีได้ผันตัวเองเป็นพ่อค้าขายของมือสองตลาดนัดข้างทางแห่งหนึ่งนะคะ ที่ผ่านมาเคยไม่มีบ้านอยู่บางครั้งต้องอาศัยอาบน้ำตามปั๊มน้ำมันแล้วก็นอนข้างถนนอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังต้องหาเงินมารักษาอาการไบโพล่ามาร่วม สิบ ปี ต่อมามีเหล่าดารานักแสดงเข้ามาให้การช่วยเหลือแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ริวต้องการก็คืออยากจะเจอลูกๆค่ะ ล่าสุดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ริวอาทิตย์ได้โพสต์รูปตัวเองร้องไห้บอกลาก่อน พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่าลาก่อนนะครับ พอแล้วล่ะ ถ้ามันยุ่งวุ่นวายกันขนาดนี้ ด้านแฟนๆแห่เข้ามาให้กำลังใจกันเพียบเลยค่ะ ก่อนที่ภายหลังเจ้าตัวจะได้ลบโพสต์ดังกล่าวออกไป ก็ทำเอาหลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้ค่ะ หากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรทางทีมงานจะรีบนำมาอัปเดตอีกครั้งนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ